วิดีทัศน์ชุดคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการสอนวิชาคณิตศาสตร์แก่คุณครูและผู้ปกครอง ด้วยความเชื่อมั่นว่า หากใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสม เด็กทุกคนก็สามารถเรียนและเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ได้ไม่ยาก วิดีทัศน์ชุดนี้ใช้แนวทางตามกระบวนการสอนแบบวันนี โดยรองศาสตราจารย์วันนีโสมประยูรซึ่งได้รับการยอมรับว่า เป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้เด็กเข้าใจได้ดีที่สุดวิธีหนึ่ง ถึงแม้วิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นการจำลองการสอนในห้องเรียน แต่เพื่อให้เกิดความกระชับน่าติดตาม จึงไม่ได้สาธิตการสอนเต็มคาบเวลา แต่จะเน้นอย่างละเอียดเฉพาะวิธีการในขั้นตอนที่สำคัญซึ่งจะช่วยคุณครูและผู้ปกครอง สามารถอธิบายสิ่งที่ยากให้เข้าใจง่าย อันหนึ่ง เทคนิคการสอนในวิดีทัศน์นี้ เหมาะกับเด็กที่ไม่ถนัดวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นในการสอนเด็กกลุ่มอื่น ๆ คุณครูและผู้ปกครองสามารถนำวิธีการสอนไปปรับใช้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ คู่มือการสอนที่แนบมา จะช่วยอธิบายรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนของกระบวนการสอน รวมทั้งแนะนำเทคนิคการสอนอื่น ๆ ที่ไม่ได้รวมอยู่ในวิดีทัศน์นี้ ดังนั้นควรอ่านคู่มือก่อนชม เพื่อให้เข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากวิดีทัศน์นี้ได้ดียิ่งขึ้น คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิดีทัศน์ชุดนี้ นอกจากจะช่วยให้คุณครูและผู้ปกครอง สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กเข้าใจได้ง่ายแล้ว ยังอาจจะจุดประกายให้มีการพัฒนาเทคนิควิธีการสอนแบบใหม่ๆ ทั้งของวิชาคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาและการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้เป็นการสอนเรื่องความสัมพันธ์ของการคูณกับการหารค่ะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้นักเรียนเกิดทักษะและความชำนาญในการคูณหรือการหารเลขค่ะ ซึ่งความรู้ในเรื่องนี้นะคะจะทำให้นักเรียนมองการคูณและการหารได้เป็นหลายทาง จนเกิดเป็นความชำนาญในการพลิกแพลงหาวิธีทำโจทย์เลขที่ยากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังจะช่วยให้นักเรียนตรวจหาคำตอบการคูณและการหารได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วอีกด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการสอน เราไปดูจุดประสงค์ของการเรียนกันก่อนค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของการคูณกับการหาร 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ของการคูณกับการหารได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถหาและตรวจคำตอบของการคูณและการหารโดยใช้ความสัมพันธ์ได้ การสอนในขั้นนำนี้นะคะ มีจุดประสงค์เพื่อฝึกสมาธิและสร้างความสนุกสนานให้กับนักเรียน ซึ่งการออกแบบกิจกรรมการสอนที่ดี ยังจะช่วยให้นักเรียนสามารถพัฒนาเซลล์สมองได้อีกด้วยค่ะ
นักเรียนคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาตบมือตบแผลกันนะคะแต่ว่าการตบมือเนี่ยจะเป็นแบบพิเศษเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยฝึกสมาธิกันนะคะวิธีตบก็คือตบมือ2ครั้ง1 2แล้วก็ตบแผลข้างขวา1ครั้งนะคะเสร็จแล้วก็ตบมืออีก3ครั้ง1 2 3แล้วก็ตบแผลข้างซ้ายอีก1ครั้งแล้วนักเรียนก็จะต้องตบให้ตรงกับจังหวะดนตรีที่คุณครูจะเปิดให้ฟังด้วยนะคะเข้าใจไหมคะ ถ้าอย่างนั้นทุกคนหันหน้าเข้าหาเพื่อนจับคู่กันเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูเปิดเพลงแล้วก็เริ่มตบเลยนะคะ เตรียมตัวเตรียมตัวให้พร้อม อ้าว1 2 1 2ซ้าย1 2ขวา1 2 3ซ้าย1 2ขวา1 2 3ซ้าย1 2 3ซ้ายพอค่ะเก่งมากเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนไหนใครตบมือไม่ผิดเลยบ้าง เก่งมากแหมคุณครูแอบดูอยู่นะมีผิดเหมือนกันเอาละค่ะเห็นไหมคะว่าเราจะต้องปรบมือให้สัมพันธ์กับเพื่อนใช่ไหมคะไม่ว่าเราจะทำเรื่องยากหรือว่าเรื่องง่ายเนี่ยถ้าเรามีสมาธิแล้วก็ตั้งใจทำเราก็จะทำได้สำเร็จทุกๆครั้งเลยนะคะ
เราจะทบทวนความรู้เรื่องการคูณและการหารให้กับนักเรียน โดยการใช้เกมที่จะทำให้นักเรียนรู้สึกสนุกกับการเรียนดังตัวอย่างการสอนนี้ค่ะ
เอาละค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนความรู้เรื่องการคูณแล้วก็การหารกันนะคะโดยที่คุณครูจะมีเกมให้นักเรียนมาแข่งขันกันนะคะแต่ละกลุ่มจะต้องแข่งกันออกมาหาคำตอบของการคูณแล้วก็การหารบนกระเป๋าผนังนี้นะคะโดยที่แต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องส่งตัวแทนออกมากลุ่มละ1คนนะคะออกมาเสียบคำตอบของการคูณและการหารบนกระเป๋าผนังเสร็จแล้วก็รีบกลับเข้าไปเข้าแถวให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เพื่อนคนต่อไปก็ออกมาเสียบคำตอบในข้อต่อไปเข้าใจไหมคะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากลุ่มไหนจะเสร็จก่อนแล้วก็จะทำคำตอบได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะพร้อมไหม พร้อมแล้วเตรียมตัวเริ่มเลยค่ะ เก่งมากคนต่อไปเร็ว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 เป็นแถวนะเป็นแถวนะ
กิจกรรมการสอนลักษณะนี้ นอกจากจะช่วยนักเรียนพัฒนาทักษะการคิดคำนวณแล้ว ยังทำให้นักเรียนเรียนรู้กระบวนการกลุ่ม การสร้างวินัยและความสามัคคี และรู้จักการเคารพกติกาด้วยค่ะ เราจะเริ่มต้นขั้นสอนด้วยการให้นักเรียนสร้างประโยคสัญลักษณ์การคูณจากบัตรภาพค่ะ
เรียนคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันแต่งประโยคสัญลักษณ์จากภาพที่คุณครูเอาให้นักเรียนดูนี้นะคะ เรามาแต่งประโยคสัญลักษณ์การคูณก่อนดีกว่าจากภาพนี้มีส้มอยู่กี่หมู่คะ ส้ม3หมู่มีหมู่ละกี่ผลคะ ส้ม3หมู่หมู่ละ4ผลรวมแล้วได้ส้มกี่ผลคะ เก่งมากค่ะ ส้ม3หมู่ หมู่ละ4ผล เท่ากับ12ผล คราวนี้เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่ายังไงใครตอบได้บ้างคะ
3 คูณ 4 เท่ากับ 12 ค่ะ
เก่งมากค่ะถ้าอย่างนั้นออกมา ทำประโยคสัญลักษณ์บนกระดานให้คุณครูดูค่ะ ไหมเพื่อนๆปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะเก่งมาก
จากนั้นจึงให้นำบัตรภาพส้มเดิมมาให้นักเรียนสร้างประโยคสัญลักษณ์การหารโดยเริ่มที่การหารแบบแบ่งเท่าก่อนค่ะ
เอาละค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราลองมาสร้างประโยคสัญลักษณ์การหารดูบ้างนะคะจากภาพส้ม12ผลนี้เราแบ่งออกเป็นกี่หมู่คะ ส้ม12ผลแบ่งออกเป็น3หมู่ได้หมู่ละกี่ผลคะ เก่งมากค่ะ ส้ม12ผลนะคะ แบ่งเป็น3หมู่ ได้หมู่ละ4ผล จากตรงนี้เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ว่ายังไงคะใครรู้บ้าง
12 หาร 3 เท่ากับ 4 ครับ
เก่งมากครับไหนลองมาสร้างประโยคสัญลักษณ์การหารบนกระเป๋าผนังให้คุณครูดูหน่อยค่ะ ถูกต้องไหมคะเพื่อนๆปรบมือให้หน่อยครับเก่งมากค่ะ
เสร็จแล้วจึงให้นักเรียนใช้ภาพส้มเดิมสร้างประโยคสัญลักษณ์การหารแบบหักออกค่ะ
ทีนี้เราลองมาสร้างประโยคสัญลักษณ์การหารอีกแบบหนึ่งดูบ้างนะคะ จากภาพส้ม12ผลนี้เราจัดเป็นหมู่ละกี่ผลคะ ส้ม12ผลจัดเป็นหมู่ละ4ผลได้กี่หมู่คะ เก่งมากค่ะดูนี่นะคะ ส้ม 12 ผล จัดเป็นหมู่ละ 4 ผล ได้ 3 หมู่นะคะ จากตรงนี้จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ว่ายังไงใครตอบได้บ้างคะ
12 หาร 4 เท่ากับ 3 ค่ะ
เก่งมากค่ะ งั้นออกมาสร้างประโยคสัญลักษณ์การหารบนกระเป๋าผนังให้คุณครูด้วยค่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ดีมากค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าจากภาพเดียวกันเราสามารถสร้างได้ทั้งประโยคสัญลักษณ์การคูณ แล้วก็ประโยคสัญลักษณ์การหาร 2 แบบเลยนะคะ
จากนั้นจึงนำประโยคสัญลักษณ์การคูณและประโยคสัญลักษณ์การหารที่นักเรียนเพิ่งช่วยสร้างขึ้นนี้มาเขียนแสดงความสัมพันธ์กันให้นักเรียนสังเกตดูค่ะ
เอาละค่ะ ทีนี้คุณครูก็ได้เอาประโยคสัญลักษณ์การคูณ แล้วก็ประโยคสัญลักษณ์การหารที่พวกเราช่วยกันทำเมื่อกี้นะคะ มาเขียนเอาไว้บนกระดานเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสังเกตไหมคะว่าประโยค2ประโยคนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไง เห็นไหมคะว่าประโยค2ประโยคนี้มีตัวเลขที่เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าอยู่สลับตำแหน่งกันเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้เห็นชัดๆดูอีกทีนะคะ เลข 12 ที่เป็นผลคูณในประโยคสัญลักษณ์การคูณนี้นะคะ ก็มาเป็นตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์การหาร เลข 3 ที่เป็นตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์การคูณ ก็มาเป็นตัวหารในประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายเลข 4 ที่เป็นตัวคูณในประโยคสัญลักษณ์การคูณ ก็กลายเป็นผลหารในประโยคสัญลักษณ์การหารนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราลองมาดูความสัมพันธ์ระหว่างประโยคสัญลักษณ์การคูณ แล้วก็ประโยคสัญลักษณ์การหารในแบบที่2ดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดู นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าประโยค2ประโยคนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไง
มีตัวเลขที่เหมือนกันครับ
ถูกต้องค่ะ มีตัวเลขที่เหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละตำแหน่งกันเท่านั้นเองนะคะ งั้นช่วยคุณครูโยงลูกศรหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
มาค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าประโยค2ประโยคนี้มีความสัมพันธ์กันยังไง เลข 12 ที่เป็นผลคูณในประโยคสัญลักษณ์การคูณ กลายมาเป็นตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์การหาร เลข 4 ที่เป็นตัวคูณในประโยคสัญลักษณ์การคูณ ก็กลายมาเป็นตัวหารในประโยคสัญลักษณ์การหาร สุดท้ายเลข 3 ที่เป็นตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์การคูณ ก็คือผลหารในประโยคสัญลักษณ์การหารนั่นเองนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าความสัมพันธ์ของการคูณกับการหารก็คือ ผลคูณของ2จำนวนใดๆเมื่อนำมาหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้น ก็จะได้ผลหารเท่ากับจำนวนที่เหลือค่ะ
จากนั้นให้คุณครูยกตัวอย่างการสอนเพิ่มให้นักเรียนฝึกทำอีกอย่างน้อย 4 ตัวอย่าง โดยให้นักเรียนในกลุ่มช่วยกันทำแล้วนำมาแสดงหน้าชั้นเรียนค่ะ
เอาละค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวคุณครูจะมีบัตรภาพเพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะช่วยกันสร้างประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงความสัมพันธ์ตามแบบที่คุณครูทำเอาไว้บนกระดานนะคะเดี๋ยวแต่ละกลุ่มรับอันนี้ไปก่อนเลย พร้อมแล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะ
และเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วจึงให้นักเรียนช่วยกันสรุปความหมายพร้อมกัน แล้วคุณครูจึงนำบทสรุปมาเฉลยให้นักเรียนอ่านอีกครั้งค่ะ
นักเรียนคะเมื่อสักครู่เราได้เรียนเรื่องความสัมพันธ์ของการคูณกับการหารไปแล้วนะคะทีนี้ใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ยว่าเราเอาประโยคสัญลักษณ์การคูณกับการหารมาทำอะไรกันคะ
การให้นักเรียนช่วยกันสรุปความหมายสิ่งที่เพิ่งเรียนมา นอกจากจะเป็นการช่วยทบทวนความรู้ให้นักเรียนแล้ว ยังช่วยให้คุณครูตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนได้อีกด้วยค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจความสัมพันธ์จากการสอนโดยใช้ภาพแล้ว ต่อไปให้คุณครูยกตัวอย่างการสอนเพิ่ม โดยในครั้งนี้สามารถสอนจากจำนวนเลขได้เลย แต่ให้เปลี่ยนการสอนมาเริ่มต้นแสดงความสัมพันธ์ จากประโยคสัญลักษณ์การหาร มาสู่ประโยคสัญลักษณ์การคูณตามตัวอย่างนี้ค่ะ การสอนความสัมพันธ์ให้นักเรียนรู้จักคิดคำนวณจำนวนเลข และตรวจหาคำตอบการคูณและการหารได้ชำนาญและรวดเร็วขึ้น อย่างมีเทคนิคพลิกแพลงนั้น คุณครูต้องสอนให้นักเรียนเห็นด้วยว่าจะสามารถนำไปใช้ได้อย่างไร ซึ่งสามารถสอนได้ตามวิธีต่อไปนี้ค่ะ
เอาล่ะนักเรียนคะ เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบในประโยคสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะ โดยอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารที่พวกเราเพิ่งเรียนไปนะ เดี๋ยวแจกไปตามโต๊ะก่อน ส่งไปให้เพื่อนด้วยค่ะ เอาละค่ะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ ทุกคนดูที่กระดานนะคะ ข้อที่1นะคะ 4 คูณ อะไรเอ่ย เท่ากับ 24จากประโยคสัญลักษณ์การคูณนี้นะคะ เราก็ลองมาโยงเส้นสร้างความสัมพันธ์ดูนะคะ เราก็จะได้รู้ว่า 24 ผลคูณในประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ เราก็เอามาเป็น ตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์การหารแบบนี้ค่ะ เลข 4 ที่เป็นตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ เราก็เอามาเป็น ตัวหาร ในประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะ แล้วคำตอบก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ทีนี้นักเรียนตอบคุณครูได้หรือยังคะว่า 4 คูณกับอะไรถึงจะได้ 24 คะ ถูกต้อง4คูณ6ได้ 24 นะคะ ในประโยคสัญลักษณ์การคูณอันนี้ คุณครูใช้วิธีหารเพื่อที่จะช่วยหาคำตอบให้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ง่ายขึ้นด้วย เอาล่ะ ต่อไปก็ถึงตาพวกเราทำแบบฝึกหัดในใบงานที่คุณครูให้ตามแบบที่คุณครูสอนเลยนะคะ ทำเลยค่ะ
สิ่งสำคัญคือคุณครูต้องเน้นนักเรียนด้วยนะคะว่าการหาคำตอบในประโยคสัญลักษณ์การคูณในข้อนี้ต้องใช้วิธีการหารเพื่อหาคำตอบเพราะจะทำให้นักเรียนเห็นว่าการคูณและการหารมีความสัมพันธ์กันอย่างไรค่ะ ปัญหาที่สำคัญก็คือเรามักจะเข้าใจว่านักเรียนเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารจากการเรียนเรื่องการหาตัวตั้งตัวคูณและตัวหารอยู่แล้วจึงไม่ได้แยกการสอนเรื่องนี้ออกมาต่างหากซึ่งการสอนเช่นนี้จะทำให้นักเรียนไม่เห็นว่าการคูณและการหารสัมพันธ์กันอย่างไรค่ะ การสอนความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะคะที่จะทำให้นักเรียนเข้าใจการคูณและการหารได้ดีจนสามารถพัฒนาทักษะพลิกแพลงการคูณและการหารจำนวนเลขได้ซึ่งจะทำให้นักเรียนสนุกกับการเรียนอันเป็นพื้นฐานที่จะทำให้นักเรียนเรียนเลขได้เก่งขึ้นในอนาคตอีกด้วยค่ะและอย่าลืมนะคะว่าคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดสวัสดีค่ะ